สวัสดีเพื่อนทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube KTC Gamer มีจุดครับ ในคลิปนี้เราจะมารีวิว skin ปืนลูกซองควง Evo สี่ธาตุกันนะครับเพื่อนๆนะ รูปร่างลักษณะหน้าตาจะเป็นยังไง และก็จะเข้ามาที่ประเทศไทยวันไหนเนี่ย ฝากกดไลค์แล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ
เอาละครับผมสำหรับ skin ปืนนะครับผมนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยนะฮะบอกก่อนเลยนะครับว่ายังไม่มีป้ายที่เซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับผมแต่ว่ามีป้ายที่เซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ซึ่งก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผมทุกคนครับมันจะเป็นชื่อ skin ว่า Element เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับผมหรือว่าองค์ประกอบธาตุหรือว่าองค์ประกอบนั่นเองนะครับผมซึ่งมันมีสี่กระบอกใช่ไหมครับผมก็จะเรียกมันว่าสี่ธาตุหรือว่าสี่องค์ประกอบแล้วกันนะครับซึ่งหน้าตาของมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนี่เลยครับจะมีซองนะครับผมเป็นซองควงนะเพื่อนๆมีอยู่สี่กระบอกด้วยกันนะครับผมนะก็จะมีสีส้มนะครับผมสีน้ำเงินสีฟ้านะสีเหลืองออกทองทองนะครับผมสีเงินออกเทาๆนะครับเพื่อนๆนะซึ่งในส่วนของทั้งสี่กระบอกตัวนี้นะครับผมก็จะมีความที่แบบว่าแพงนะครับผมแตกต่างกันออกไปนะซึ่งอันไหนถูกอันไหนแพงเดี๋ยวเราไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งตอนที่เข้ามาที่เซิร์ฟไทยแล้วกันเนาะแต่ว่าในส่วนของคลิปนี้ครับเราจะมารีวิว stat แล้วก็รีวิวรูปร่างลักษณะหรือว่าโมเดล skin ของเจ้าตัว เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับที่เป็นซอง Evo แล้วกันนะครับเพื่อนๆครับซึ่ง stat แล้วก็สถานะเพื่อนๆสามารถดูได้ตรงนี้เลยนะครับเพื่อนนะ stat มันก็ค่อนข้างที่จะไม่เวอร์ไม่แบบไม่โกงจนเกินไปนะครับผมก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับทุกคนฮะเดี๋ยวเราไปดูโมเดลกันดีกว่าไหมว่าโมเดลของไอ้เจ้าตัว Element เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด เนี่ยจะเป็นหน้าตายังไงนะครับมันจะสวยจริงหรือเปล่าหรือว่าอาจจะสวยแค่ภาพโปรโมทหรือเปล่าหรืออาจจะสวยแบบมากกว่ารูปโปรโมทหรือว่ารูปโปรโมทอาจจะสวยแต่ว่าโมเดลอาจจะไม่สวยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเริ่มต้นกันที่ตัวแรกนะครับผมตัวแรกเนี่ยนะฮะก็จะเป็น skin ปืนตัวนี้เลยนะครับ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับเป็นซองควง Evo นะซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับผมคาดการณ์ว่าน่าจะแพงที่สุดนะครับผมสำหรับ stat นะครับผมของสีนี้นะย้ำว่าสีนี้นะครับก็จะเป็นอัตราการยิงบวกสอง damage บวกหนึ่งความเร็วเคลื่อนที่ลบหนึ่งครับสำหรับสีนี้นะครับเพื่อนๆนะเอาละนะครับผมสำหรับตัวนี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะแพงที่สุดนะครับเพราะว่าเนื่องจากเอฟเฟกต์แล้วก็ลวดลายของมันเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะแตกต่างจากตัวอื่นเลยนะครับนี่เห็นไหมอย่างสีนี้ครับสถานะก็ไม่ค่อยแย่นะครับผม damage บวก damage บวกหนึ่งระยะบวกสองแม่นยำลบหนึ่งนะครับซึ่ง ก็ก็แตกต่างจากสีอื่นอยู่นะครับผมอย่างเช่นสีเหลืองเนี่ยอะแม่นยำบวกสองอัตราการยิงบวกหนึ่งความเร็วเคลื่อนที่ลบหนึ่งนะครับ stat ของปืนตัวนี้นะแล้วก็สีเทาออกเงินเงินนะครับความเร็ว reload บวกสองเจาะเกราะบวกหนึ่งแม่นยำลบหนึ่งนะซึ่งคิดว่านะครับผมปืนสีส้มเนี่ยน่าจะแพงที่สุดนะครับเพราะว่าเอฟเฟกต์มันเวอร์มากนะครับนะเอาละและนี่ก็คืออัปเดตทั้งหมดของซองควง Evo ในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆนะเอาไว้เรามารอดูกันจริงๆดีกว่านะครับว่า skin ปืนซองควง Evo สี่กระบอกตัวนี้เนี่ยนะครับกระบอกไหนจะแพงที่สุดครับและถ้าเพื่อนๆคิดว่ากระบอกไหนแพงที่สุดเนี่ยนะครับก็ลองคอมเมนต์มาไว้ได้ใต้คลิปนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ